สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่องนะคะ สาระแนยืนหนึ่งพี่น้อง หลังจากไปเลาะมาจ้า ไปเลาะมาก็เจอแดดฮ้อน กลับมาก็อาบน้ำ แอละแน่สลบสไลเนาะจ้ะเนาะ กลับมา ตื่นขึ้นมาบาดนี้ อุ้ย ทำไมเลิศจังเลยอ่ะ ผยบ ไปฮับลูกสาวลูกชายไปฉลองวันเกิดกันสามคนเนาะ เขาจะไปเป่าเค้กกัน หน้าตาเด็กน้อยสดใสเด้พี่น้อง หน้าตาเด็กน้อยสดใส น้องชายผู้น้อยก็แบบว่ายิ้มร่าเริงแหม คือแววตาของเด็กอะมันโกหกไม่ได้เด้พี่น้อง การแสดงออกของเด็กน้อยนั่น คือเขาร่าเริงเนาะ เขาร่าเริง เขาสดชื่นแหม เฮาเป็น FC เฮาก็เบิ่งแล้วเฮาก็ เออ คือมันใช่น่ะ คือมันใช่ อันที่ตอนอันอยู่นำแม่นั่นแหม เว้าก็สิว่าเขาเว้าให้เนาะ เว้าก็สิว่าเขาว่าให้ อันเด็กน้อยขับกดลมจุลู บ่มีอันฟีลแบบว่า โอ๊ย ฉันจะแฮปปี้หรืออะไรเลย แต่ก็ข้ามไปแหละ เด็กอาจจะไม่สบายหรืออะไร ก็อย่างที่เขาออกมาพูดใช่ไหม แต่ว่าอยู่กับพ่อนี่ เฮาเห็นชัด เฮาสังเกตมาหลายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เป็น FC เฮาก็ติดตามเนาะ คือเด็กน้อยอยู่นำพ่อน่ะ เขาร่าเริง เขาร่าเริง เขาแสดงออก เขายิ้มแย้มแจ่มใส เป่าเค้ก พ่อบอกว่ายกมือไหว้ก่อนเด้อ สิเป่าเค้กนู่นนั่นนี่ นางก็เฮ็ดตามแหมพี่น้อง คือแบบเป็นภาพที่มันน่ารักน่ะ คือผยบ อยู่กับลูกทีไรนะ คือเป็นภาพน่ารัก เป็นโมเมนต์ที่แบบว่า ดูดีเนาะ เด็กสดใส เด็กร่าเริง เทิงสอง เบิดเทิงสองพี่น้อง กระตือรือร้น ห้าว ว่าซั่นเถาะ ภาษาบ้านข่อยว่าเด็กน้อยห้าว เด็กน้อยซื่นแหม อยู่นำพ่อเด็กน้อยซื่น อยู่นำอันทางพุ้นเขาอาจสิซื่นอยู่ดอก แต่เฮาอาจสิบ่เห็น แต่ว่าเฮาเห็นในมุมนี้เนาะ เฮาเห็นในมุมนี้ก็คือเด็กน้อยซื่น มีความสุขนะพี่น้อง ยิ้มแย้ม เว้าหยังคือจั่งฮู้จักความเบิด ผู้ใหญ่ สายตาแววตาเด็กน้อยน่ะมันแสดงออกมาเนาะ คนเฮามีความสุขบ่มีความสุขก็แสดงออกทางแววตานั่นล่ะพี่น้อง เด็กน้อยน่ะไม่โกหก เด็กก็โกหกไม่เป็น แฮ่งลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นไผก็ฮู้ว่านางฉลาดสิตาย นางฉลาด นางฮู้จักเว้าเด้อ นางฉลาด กะนี่ล่ะพี่น้อง มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง หลายคนก็สิเห็นแล้วเนาะจ้ะ หลายคนก็สิเห็นคลิปเห็นหยัง แต่ข่อยมาเห็นช้ากว่าหมู่ เพราะว่าข่อยนอนพี่น้อง ข่อยฮ้อนหลาย บาดนี้ข่อยกลับมาโรงแรม <laughs> ข่อยลืมเบิ่งว่าแม่บ้านเขาเจ้าเปิดหน้าต่างไว้ เขาเจ้าเปิดไอ้ประตูไว้ เปิดแอร์ เอ้า แอร์กูคือบ่เย็น ว่าซั่น นอน ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาก็เลยฟ้าวลงมา มาเฮ็ดคลิปคุยกับพี่กับน้องนี่แหละพี่น้อง ผู้ใดเห็นคิดเห็นเป็นจั่งใด ก็กดคอมเมนต์มาได้เด้อจ้าเด้อ ก็สิอยู่นี่อีกประมาณ กลับวันอาทิตย์พี่น้อง กลับวันอาทิตย์ แดดก็ฮ้อนพี่น้อง ว่าแม่นซ้อมลงกระทะทองแดงขุม 18 พุ้นล่ะ ไปข้างนอกก็ได้ย่าง เดี๋ยวมื้ออื่นก็มีนัดเจอกับเพื่อนคนไทยอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวกะสิมาให้เบิ่งว่าเพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใด เพิ่นคือมาตกอยู่บ้านนี่เนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับผู้ที่เขามาเบิ่ง เขามาติดตาม เขามา อันผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้ะเด้อ เลยาก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะ เว้าสั้น เพราะว่าถ้ามันยาวแล้วมันสิเข้าป่าตำป่าตำดงไปเรื่อยๆ ก็เว้าสั้นๆ มาแบบกระชับได้ใจความเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งต่อว่ามีหยังที่ข้อยพลาดไปแหน่มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ข้อยพลาดจุดใดตรงใดนะจ๊ะ คำไหนพูดไม่ถูกหูขัดหูขัดตาก็ขออภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย